อ่าครับผมเรามาอยู่กับ ไอ ดี นี้นะครับ ทวิตเตอร์ว่างหนึ่งนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับ มาดูกันที่ฉายาก่อนเลยนะครับ ตามนี้นะครับ คอนซีซั่นแปด Perfection ฉายาเยอะอยู่นะครับ อ่ะ คอนซีซั่นสิบเอ็ด เทพจุติเสน่ห์แรงตามนี้นะ ธง ดูที่อวตารนะครับ อ่า ประมาณนี้ กรอบรูปนะครับ ก็คือได้คอนซีซั่นแปด ซีซั่นสิบเอ็ด ซีซั่นสิบสองนะ กรอบรูปอื่นประมาณนี้นะครับ ป้ายชื่อ เรามาดูที่ของกันนะครับ ดูตั้งค่าก่อนนะ เมลของขวัญยังไม่ผูกนะครับ ใครที่จะขายนะครับ อย่าไปผูกนะครับ ราคาตกทันทีนะครับ เมลของขวัญเนี่ย อาร์ พี นะครับ ยังไม่ได้เปิด อ่ะ ไปดูที่คลังกันดีกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้อะไรบ้างนะ ดูที่ปืนก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเราค่อยมาดูที่ชุดนะ อ่ะ เอ เค ประมาณนี้นะครับ มีเลเวลสี่ หนึ่งกระบอก เอ็ม สิบหก สกานะครับ อ่ะ เอ็ม สี่ ค่อนข้างเยอะนะครับ เอ็ม สี่ Wanderer เลเวลสี่ นะครับ เลเวลสี่ มีสองกระบอกแล้วนะครับ ปืนทอง เลเวลสี่ มังกร อ่ะ เป็นสามกระบอก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ทวิตเตอร์ว่างหนึ่ง ปืนอื่นๆอ่ะ มาดูปืนนี้นะครับ เลเวลสี่ สี่กระบอก อ่ะ ปืนนี้ เลเวลสี่ นะ ดู sniper นะครับ คายย่อย เลเวลสี่ กระบอกที่ห้านะครับ เซเว่นซีน อื่นๆประมาณนี้นะครับ ระยะประชิด อ่ะ กระทะ สิบสามชิ้น ล่มนะครับ เครื่องบิน ลูกระเบิด อ่ะเลเวลสี่ ห้ากระบอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ทวิตเตอร์ว่างหนึ่ง เราไปดูเซตเข้าชุดนะ อ่ะมีชุดนี้ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ มัมมี่ อ่ะ มัมมี่จีนแดงเนี่ย อ่ะ สตรีทแดน พายแอปเปิลมีนะครับ ก็ไปดูที่ชุดอื่นๆนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่ที่ ตัวละครก่อน ใช้ปกติก่อน อ่ะ ประมาณนี้นะ ไอชุดพวกเซตอื่นๆประมาณนี้นะครับเนี่ยชุดเดวิลวิงมีนะครับ อ่ะยูวันแต่มันใจเย็นๆไว้ อ่า ประมาณนี้นะครับ ชุดอื่นๆ แฟชั่นก็พอมีอยู่นะครับ ส่วนหัวนะครับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวใครซื้อไปเดี๋ยวผมให้ UC ไปแล้วกันครับ ไปเปลี่ยนชื่อ แถม UC ให้ครับ ไอ ดี นี้ อ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ พวกฉายาเราดูกันไปแล้วนะ เราขาดดูอะไรไหม กระเป๋าเหรอ กระเป๋าตามนี้เลย เครื่องประดับ ส่วนหมวกนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับผม ไปดูที่คู่หูนิดนึง เต็มแล้วอ่ะไป ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวใส่ปืนซะหน่อย อืม ถือปืนทองดีกว่า อ่า โอเค คุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม